ถ้ามีคนแปลกหน้าเรียกอย่าหัน อย่าตอบรับ เพราะท่านอาจจะกลายเป็นผีเฝ้าประตูพระนครใหม่ก็เป็นได้ โดยเรื่องนี้ถูกบันทึกไว้โดยบาทหลวงผู้หนึ่ง ที่เล่าถึงพิธีกรรมของชาวสยาม ว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการซ่อมแซมประตูพระนครใหม่ ก็มักจะต้องสังเวยด้วยคนเป็น โดยบาทหลวงผู้นี้ได้เล่าถึงวิธีการไว้ว่า จะมีนายข้าหลวงคนหนึ่งตะโกนเรียกชื่อใครสักคนตามที่ได้รับชื่อมา ซึ่งหากดูกันในบันทึกฉบับอื่น ก็จะพบว่าบุคคลนั้นมักจะมีชื่อเรียกว่า ชื่ออิน ชื่อจัน ชื่อมัน ชื่อคง แต่สำหรับในบันทึกบาทหลวงฉบับนี้ ไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับชื่อที่เรียกบุคคลดังกล่าว แต่เมื่อใครก็ตามที่ผ่านไปผ่านมา หันหน้ามามอง มีลักษณะในการตอบรับ